ไหวแล้วกูง่วงไม่ใช่ง่วงมึน
LETSJAYY.
กินไก่
ตอนนี้ก็เวลา จะตี 3แล้ว
กินไก่ทอดที่เป็นตัวไม่มีหัวอีตอก
ไก่ทอด เกินไปปะ
อันนี้ใครถ่ายใครสั่งเนี่ย
มึง
อันนี้ใครสั่งอ่ะ ลำย้อนมึงไงกูสั่งให้มึง
ไม่ใช่ของอีนี้
มึงจะถ่ายรูปใช่ไหมแป๊บนึงนะกูขอ
เอามือออกก่อน
แป๊บนึงนะ
อร่อยร้อนนะ
ไก่มาเป็นตัวเหลือแค่หัวค่ะ เกี๊ยวทอดสับๆแอนกุ้ง
โอป่า โอป่า โอป้า โอป้า โอป้า
เขานึกว่ามึงพักเรียกกันเองอะตอนนี้กูว่านะ
โอป้า
มึงแกะอันนี้ดิ
Hello I this
อันนี้คืออะไรอ่ะ
Excuse me
this
อันนี้คืออะไรหรอ
this this
ช่วยชื่ออะไรมึง
อ๋อช่วย
อันนี้อะไรหรอ
อ๋ออยู่นู่นเดินไปเอาค่ะ
โอเคโอเค thank you thank you thank you
แล้วเลย
อันนี้ใส่อะไร อันนี้คืออะไร What's this?
ไม่เป็นไรไปเอาเองไปเอาเองดีกว่า
ใส่
โอเค thank you
Sorry, what's this?
ซอ
What's this?
ซอ
Salt.
ซอส
ซอซอโอเค
อืม
เอาไว้โรยเกลือ
ไอ้สัตว์
เกลือ
ไก่อย่างนี้เหรอโรยเลยนะ
แหกตาดูก่อนนะก่อนจะถามเขาน่ะ
หรือว่า อ๋อ
พอดีว่าพี่มีแบบมาถามอย่างเดียว
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
นี่
อุ้ย
ไม่ต้องเอาแล้ว
พอแล้วเนาะ
อันนี้อร่อยมากเลย
พอแล้วมึงมันจะเค็มอ่ะมึง
อร่อยเนาะเนี่ย
มีนี่ไหม
อร่อยมาก
มึงตอก
อร่อยแบบอุ้ยมีตกด้วย
มุนมาชิบหาย
มึงตอกใหญ่อะทำไงอะ
มึงกูขอช้อนส้อมให้กูอีกดิไอ้เหี้ยไม่หยิบเผื่อกูเลยอีสารเลว
ตัด
เอ้าหยิบเองเหรอ เอาอีเหี้ย
เรา จะเรียกเขาอยู่เลยเหรอ
เอามาสิ ซ่อมหรือตะเกียบอีก
นั่นไงตะเกียบอยู่นั่นน่ะ
เอานี่ไงช้อนเนี่ย
เฮ้ยซ่อมก็ได้
ตัด
แหมของคุณพี่อยู่นั่นแหละ
งั้นจะเก็บมึงเนี่ย
เอาซ่อม
วีนไงวีนก่อน
จะหาเรื่อง ด่าแหละ
วีนก่อนวีนก่อนพอดีว่าชอบ
ใช่
เอ้านั่นไหนช้อนกับส้อมกูอะ <laughs>
มึงดีกว่าต้มเยอะเลยอ่ะ
อร่อยมากอันเนี้ย
ดีกว่านะ
มึงอันนี้อร่อยมากแบบอร่อยเกิน
ดีกว่าตอนเที่ยง
เที่ยงให้มันกินอะไรอ่ะ
ตับเว
ฮะ
ตอนเที่ยง
เที่ยง
อ๋อตอนเย็นหรือเปล่า
ตอนบีฟ
ต้องหาไป
มึงต้องหั่นอ่ะมึงหั่นเป็นชิ้นๆเลย
เพราะ กุ้งดีมากอีกเขามีกรรไกรให้ตัดนี้ อีดอกนี้
กูมียาแก้แพ้กูแดกได้กุ้งปลอมกุ้งปลอม
นี้
มึงอีนิด
นี้ นี้
มึงอยู่ต่างประเทศอีนิด
นี้
อย่า
นี้ขอร้องเดี๋ยว
มีคนดื้อ
อย่างเดียว อย่างเงี้ย
ก็ได้
แก๊ปกินดิเอาไปให้แก๊ปดิ
ก็ได้
กุ้งปลอม
จากกุ้งปลอมเกี๊ยวปลอม
ไม่ใช่ใครหลอกกันนะหลอกตัวเองสุด
ขอบคุณนะ
เอาน้ำไหม
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
น้ำลายกูอะ
ไม่เอา
น้ำจิ้มเกี๊ยวอร่อย
แล้ว
ต๊อกไง
ที่อะไรอ่ะ
กูบอกเลยว่าเกี๊ยวอร่อยกว่าร้านเช้า
โหหรอ มึงเขาแค่ว่าเช้าเหรอบ่ายหนึ่งอ่ะ ไม่ดิบ่ายสองไอ้เหี้ย
อร่อยมาก อร่อยมากเลย รีวิวมา
เออ
อืม
เฮีย
กดหาหรือยัง
ถ่ายแล้ว
อันนั้นหวานเดี๋ยว มือ ไก่เป็นตัว
ไม่เคยเห็นเลยนะไก่ทอดเป็นตัว ครั้งแรกเลยไทยไม่มีเลยนะ
ไก่ย่างห้าดาว
มันย่างไง ไม่เคยเห็นไก่ทอดเป็นตัวเลย จริง
เอออยากลองกินเลย
ๆเราจ่ายแล้วใช่ปะ
ใช่แล้วค่ะ
มันฟินจริงนะกินอึกดึงอ่ะจากแบบสดอย่างเงี้ย มันโคตรดีอ่ะ เอามึงละ
จริงๆเราต้องซื้อ
ที่ญี่ปุ่น
โอ้ยเฮียเจ
เกาหลีด้วยไม่ได้หรอ
ไม่รู้เกาหลีกับญี่ปุ่นมันวัฒนธรรมมันเหมือนกัน
แป้งไก่ทอด
สุดยอด
แซ่บได้
เจ๊ ลายแซ่บคัก